สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ แซนวิศาพัชมโนมัยรัตน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Instagram ระบุว่าได้มือถือมาแล้วหวังว่าจะรีบหาข้อเท็จจริงให้กับรูปต้องสงสัย ระดับ photo hunt นะคะอยากเห็น reaction คนตีฟูประเด็นนี้ ตอนเห็นผลพิสูจน์เป็นที่ประจักษ์ว่าไม่ได้ตัดต่อรอชี้แจงผลรูป สิบเจ็ด ล้านวิวคณะชวนประชาชนอุปทานหมู่ และยังโพสต์อีกว่าขอสารภาพตรงนี้ชัดๆเลยว่ากลัวมากๆกลัวว่าหลังจากพิสูจน์ข้อเท็จจริงคลายข้อสงสัยให้สังคมได้แล้วเรื่องจะเงียบเพราะมีหลายคนอาจต้องแอบหลบไปเลียแผลและเย็บหน้าเพราะไม่กล้าแถลงว่าตัวเองได้พลาดแต่งเรื่องใหญ่โตมอมเมาประชาชนเพราะต้องการยอดไลค์ยอดวิวปักหมุดรอชมท่าลงของบุคคลผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายเรื่องนี้ต้องไม่เงียบ ทั้งนี้ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแซนวิศาพัชได้ไลฟ์สดพูดคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์โดยมีบางช่วงที่ได้พูดถึงเหตุการณ์บนเรือ
นค่ะ
ฮะ
แซนค่ะอาจารย์
แซนไหน
แซนค่ะ <laughs> แซนคนบนเรือค่ะ
ฮะจริงเหรอหนู
จริงค่ะ
เดี๋ยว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  จริงเหรอคะ
ค่ะ
ปลอมหรือจริงคะไม่เอานะคะเดี๋ยวคนจะโดนเยอะ
เออ
ไหนคะทำไมไม่เห็นหน้าหนูเลยเขาดูหน้าหนูตรงไหนอะ
เออต้องกดยังไงเอ่ยแป๊บนึงนะอ๋อได้แล้วค่ะ
โอ้จริงหรือเปล่าฉันกดยังไง
นี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฉันก็อยากจะกดของฉันฉันต้องกดยังไง
ได้แล้วค่ะ
ได้ไหมฉันไม่เห็นเธอเลยอุ้ย อุ้ยแซนหนู
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะเออแซนหนูมีอะไรหรือเปล่าคะลูก
ค่ะ อ๋อฉันอยากถามอาจารย์ว่าเออเรื่องของแซนเป็นสาเหตุให้อาจารย์ออกจากช่องด้วยไหมคะ เกี่ยวไหมคะ
อาจารย์เพิ่งพูดไปค่ะแซนคะว่าอาจารย์ไม่ไม่สามารถตอบได้ แต่อาจารย์อยากจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับงานที่อาจารย์ทำเลยอาจารย์ขอโทษมีคนเขาโยงใหญ่เขาก็บอกว่าอาจารย์ไปพูดว่าเป็นกฎแห่งกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ อาคลิปนั้นทำให้ให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ต้องออกจากงานหรืออะไรแซนอย่ากังวลนะคะอันนี้อาจารย์ขอขอพูดตรงนี้แล้วก็เดียนก็มั่นใจว่าคนที่นั่งอยู่ในนี้จำนวนมากนะคะเดียนไม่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 ได้โทษใครไม่ได้อะไรเลยแซนสบายใจได้นะคะวันนี้อาจารย์มานั่งไลฟ์เนี่ยแซนอาจจะนั่งดูอาจารย์มานานแล้วแต่อาจารย์ไม่สบายใจค่ะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวอาจารย์อาจารย์ไม่เคยคิดว่าโซเชียลมีเดียที่เรากำลังนั่งคุยแล้วเราใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ในทางที่ควรสร้างสรรค์มันมีคลิปของอาจารย์ว่าอาจารย์ไปเกี่ยวข้องกับคดีโน้นคดีนี้ซึ่งอาจารย์มีความรู้สึกอาจารย์ไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแซนเห็นใช่ไหมคะว่าอาจารย์ต้องไปเกี่ยวข้องเต็มไปหมดแซนมีความเห็นเป็นยังไงคะ
อืม ฉันก็ฉันไม่ทราบข้อเท็จจริงฉันเลยอยากถามพอได้ยินจากอาจารย์ก็น่าจะสบายใจขึ้นค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะแซนไหนๆหนูก็มาแล้วนะคะเรียนก็ไม่รู้เรียนขอถามหน่อยได้ไหมคะ
ได้
อันนี้ถ้าพูดกับเธอตรงๆนะเธออย่าโกรธฉันนะ
ค่ะ
มีหมาตัวละแสนใช่ปะ ฉันบอกว่าเธอเลี้ยงหมาหมาตัวละเป็นแสนเลยเออฉันถามเธอหน่อยสิแซนทำไมเธอรวยมากอย่างนี้ล่ะมีคนก็สงสัย
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้รวยขนาดนั้นค่ะอาจารย์
เนี่ยฉันเห็นเธอโพสนะคะมีลูกนกมาคอบินมาเกาะข้างหลังยังกะวังเขาบอกบ้านเธอยังกะวัง
เออ
ใช่ไหม
ค่ะ
เหรออ่ะแสดงว่าเธอก็รวยจริงทุกคนเขาบอกว่าแซนรวยมาก
ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะอาจารย์
เหรอ
พอมีพอกินใช่
พอมีพอกิน
เพราะเพราะลูกหมา
อ่าแซนคะอาจารย์เข้าใจนะคะว่าตอนนี้เรื่องราวของแซนอ่ะมันอยู่ในคดีเรียนก็จะไม่ล่วงละเมิดศาลเราจะไม่พูดถึงเรื่องว่าเออแซนเธอทำหรือเปล่าเธออย่างนั้นเธออย่างนี้ฉันคิดว่าเรียนเรียนไม่ขอถามค่ะเรียนไม่ได้อยู่ในรายการใดๆแล้วเรียนถามเป็นการส่วนตัวได้ไหม
ได้ค่ะอาจารย์
ทำไมคนเขาไม่ชอบเธอเยอะจังเลยแซนเธอไปทำอะไร เนี่ยผมมาฉันเห็นนะเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาด่าแน่เลย ไม่เอานะคะเรียนขอความกรุณานี่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรียนเออแซนทำไมมีคนไม่ชอบเธอแล้วก็ไปโผล่ตรงไหนก็มีแต่เม้นด่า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 เออแซนเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหนูคะลูก
ธรรมดาใช่ ฉันก็อยากถามเหมือนกันเป็นอะไรไม่ชอบ
แต่ฉัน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 คิดว่านะเวลาเธอพูดอ่ะเธอหยิ่งยโสไปหรือเปล่าเธอท้าทายคนนะเธอไม่แคร์คนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยหมั่นไส้เธอไหมอ่ะ
อาจารย์คือฉันโกรธเนาะคือมันมันมันหลายปีแล้วอ่ะแล้วแบบเราก็แบบโดนอย่างนี้มาแบบนานแล้วแล้วเราก็เก็บกดอ่ะ ใช่คือเราก็แบบเหมือนแบบ เก็บกดนะสามปีโดนด่ามาตลอดเลย เราก็เลยแบบไม่ไหวแล้วคือแบบพอได้ยินแบบออกมาพูดเรื่องที่มันไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบ อัดอั้นไม่ไหวแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แต่จะพูดว่าเรื่องมันไม่จริงศาลยังไม่ตัดสินมันอาจจะเป็นเรื่องจริงแล้วเธอก็ต้องเข้าคุกก็ได้แซน
ถ้ามันเป็นแบบนั้นฉันก็ยินดีค่ะแต่ว่าฉันทราบข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นฉันก็เลยมันหน้ามันโหนกอย่างเงี้ยแหละค่ะ
แซนเธอยังกล้าพูดแต่ในเมื่อสังคมค่อนแผ่นดินมั้งตอนนี้ ก็ถูกป้อนข้อมูลไปว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุอันนี้ฉันไม่ก้าวล่วงนะมันก็เลยทำให้คนไม่ชอบเธอ
อืมใครใครป้อนข้อมูลเขา
อืม
อืมมันขึ้นอยู่กับว่าเขาไปได้ยินมาจากใครแล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าตรงนี้ต้องดูด้วย ใช่
แล้วแซนจะทำยังไงคะกับคนที่เขาไม่ชอบเธอไปแล้วอ่ะเขาตัดสินเธอไปแล้วอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้ไหมคะอาจารย์ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนเรื่องนี้
เธอจะไปตลาดเธอจะไปดูหนังเธอจะไปทำอะไรไม่ได้ชีวิตของแซนวิศาพัช
<laughs> คือ เราก็เดี๋ยวสักอีกหน่อยมันก็น่าจะ คลี่คลายนะคะหลังจากศาลตัดสิน
แซนคิดอย่างนั้นเหรอคะ
ฉันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อ่ะแต่ฉันถามนะสมมติอันนี้ฉันความที่ส่วนตัวฉันนะฉันไม่ได้ก้าวล่วงศาลนะ ตอนให้ศาลตัดสินว่ามันคืออุบัติเหตุสังคมก็ไม่เชื่อ อ่ะแล้วเธอจะทำยังไงเนี่ยเมื่อตอนนี้เขาไม่เชื่อกันหมดไปแล้วอะไม่งั้นก็จะออกเรือไปพิสูจน์ไปขุดไปคุยไปช่วยกันหาใหญ่เหรอเขาไม่เชื่อไงศรัทธาของผู้คนเขาไม่มีอะแซน
อืมอันนี้เรา
แล้วเอาฉันไปโยงใยด้วยนะ
เห็นค่ะ
อืม
เราต้องแก้ปัญหาที่ตรงไหนคะอาจารย์
ฉันยังนั่งพูดอยู่เลยว่าหยุดเถอะค่ะอย่าเอาเดียนไปเกี่ยวข้องเดียนไม่ได้เกี่ยวข้อง และตัวแซนเองล่ะแซนจะทำยังไงในเมื่อถ้าหากสมมติแซนถูกตัดสินว่าแซนไม่ผิด และแซนจะอยู่ต่อยังไงคะในเมื่อสังคมเขาจำไปหมดแล้วอะ
ก็ ฉันว่าวันหนึ่งสังคมก็น่าจะเข้าใจไหมคะ
แซนจะอดทนจนถึงวันที่สังคมเข้าใจเธอเหรอ
มีทางเลือกอื่นไหมคะอาจารย์ ใช่ เราก็ต้องรอวันนั้น
อืมอาจารย์อาจารย์เข้าใจเข้าใจหมดแต่แต่เย็นถามแซนตรงๆนะ
ไม่ แก้ออกไปไหนเท่าไหร่ ค่ะ
แซน คุกน่ะมันไม่ได้สวยงามนะเมื่อกี้เธอบอกว่าเธอมั่นหน้ามั่นโหนก
มั่นมากเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดมันผิด อีมั่นมั่นเนี่ยเดินเข้าคุกไปเยอะแล้วนะไอ้ที่พูดแบบนี้
แต่ว่าแต่ว่าฉันไม่ผิดนะอาจารย์
แซนหนูเป็นผู้หญิงหนูสวยอย่างเงี้ยเฮ้ย
เราฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
อยู่ในคุกได้ยังไงคิดก่อนไหมอะ
เราจะให้ฉันทำยังไงได้อาจารย์คือแบบเรื่องราวมันก็ไม่มีอะไรเลยแบบที่ฉันเคยเล่าเนาะทีนี้เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อเราก็รอรอศาลตัดสินอย่างเดียว
แล้วถ้าเกิด แต่ฉันคิดเองนะ ฉันไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เธอพูดอยู่มันคืออะไรแต่ถ้าเธอคิดว่าเธอคิดได้ว่าเธอไม่ควรไปต่อเธอจะสารภาพแล้วเธอจะเปลี่ยนเกมสมัยฉันว่าก็ไม่สายเกินไปไหมกับชีวิตแต่ถ้าเธอคิดเธอคิดว่าที่ผ่านมามันไม่ถูก
ถ้าฉันทำผิดจริงนะไม่ต้องรอให้กดดันขนาดนี้หรอกอาจารย์ฉันกดดันไม่นานฉันไปแล้วความอดทนฉันไม่สูง ใช่ถ้าเกิดสมมติว่าฉันทำผิดจริงๆนะคือฉันไม่รอให้กดดันนานสามปีหรอกอาจารย์
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นสังคมเขาไม่เชื่อเพื่อนของเธอทุกคนตราหน้าว่าเธอไม่รักเพื่อนสังคมตราหน้าเยอะมากเธอจะว่ายังไงเธอบอกเธอก็แก้ไขไม่ได้มีทางที่ดีไหม แซนหลับตานึกภาพนะโมก็เป็นลูกอาจารย์ อาจารย์คิดถึงเขา
ค่ะ
เขาไปออกรายการทีวีกับอาจารย์รายการหนึ่ง อาทิตย์เดียวเองก่อนเขาจากไป อาจารย์ยังถามเขาเลยว่ามีความสุขไหม มีค่ะแม่ โมมึงบอกกูซิ ผัวใหม่มึงอะโอเคเปล่ามากค่ะแม่ ตอบฉันหน่อยได้ไหมว่า เป็นสิ่งที่หนูรอคอยมาตลอดชีวิต เขาเอามือมาแปะอาจารย์ยิ่งศักดิ์แปะ แม่สบายใจได้ค่ะลูกมีความสุขที่สุดตั้งแต่ลูกเกิดมา เรียนอยากพูดกับเขาเลยว่าขอบคุณพระเจ้า เนี่ยไม่คิดเลยช่วงเวลาแห่งความสุขของเขาจะเป็นแบบนี้ ตามหลักของคริสตศาสนา เราจะไม่ชี้ความผิดบาปของผู้อื่น พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นผู้ชี้ความผิดบาป แล้วโมก็จากโลกนี้ไปไปอยู่ในวิหารของพระผู้เป็นเจ้า กลับไปเป็นลูกของพระองค์บนสวรรค์ ถ้าเป็นลูกเต้าของเรา ตายไปเสร็จแล้วเอารูปหน้าเละมาประจานเอารูปโน้นมาประจานขุดเรื่องนี้ขุดเรื่องนั้นขุดไปขุดมาโมติดยาเสพติดหรือเปล่าสงสัยเฮ้ยโมไปขายตัวเหรอสงสัยฉันมีความรู้สึกว่าคนที่จากโลกนี้ไปอ่ะจะสามปีแล้วรอความยุติธรรมทำไมต้องถูกขุดจนไม่มีอะไรดีเลยเดียนสงสารลูกเดียนนะคะ
ค่ะ
โม เดียนถามหน่อยสิคะแซนทำอะไรให้เพื่อนอ่ะไม่โดนขุดโดนคุยมากไปกว่านี้ได้ไหมคะแซน
ฉันจะไปทำอะไรได้เราก็เป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งอาจารย์ทุกวันนี้เราก็ยังโดนว่าอยู่เลยเนาะ
ใช่แล้วตัวหนูเองนะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาหนูก็โดนขุดโดนคุยสารพัดฉันถามมาหลังจากนี้เป็นต้นไปอ่ะโอเคเธอบอกเธอไม่เธอผิด แซนต้องเข้าคุกทุกคนก็จะต้องสมน้ำหน้าแซน
ค่ะ
แซนก็จะต้องไปรับกรรมอยู่ในคุก
ค่ะ
เกิดมามีทุกอย่าง แต่แซนทำผิดแซนก็ต้องรับ
เข้าใจค่ะ
และแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งแซนได้ตัดสินแล้วว่าแซนไม่ผิด แซนจะเดินไปตลาดแซนจะใช้ชีวิตได้ยังไงคะแซนจะอยู่ยังไงฉันว่าหนูหนูต้องเป็นโรคประสาทไหมลูก
ก็แต่ เราเราไม่ได้ทำอะไรผิดไงอาจารย์เราก็คงต้องยึดมั่นตรงความจริงตรงนั้นข้อเท็จจริงตรงนั้นว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ทุกวันนี้ก็คือสังคมเข้าใจเข้าใจเราผิดแต่ว่า วันหนึ่งเขาก็น่าจะน่าจะหลุดจากการที่โดนสะกดจิตแบบนี้ไหมคะ
แซนยังคิดว่าสังคมเขาไม่มีความคิดหรอกเขาโดนสะกดจิตเนี่ยคิดว่ามันเป็นความไม่เชื่อของสังคมมันดูเหลือเชื่อเกินไปไหมกับการที่ว่าเออเอาไม่พูดดีกว่ามันเป็นเรื่องของคดี
ค่ะ
ฉันมีความรู้สึกว่าคนเขาไม่เชื่อไงจะทำยังไงล่ะ
เราเราเรื่องฆาตกรรมไม่ดูเหลือเชื่อเหรอคะอาจารย์คนแบบพวกเราจะไปฆ่าใครได้ อาจารย์นึกออกใช่ไหมคะ
แซนแต่ฉันก็แหมฉันพูดไปพูดมาฉันก็เหมือนฉันก็มานั่งกล่าวหาเธอแซนเวลาเธอพูดอะไรเนี่ยวันนี้หน้าเธอสวยนะ เพราะว่าเธอดูปกติทำไมบางทีเธอพูดอะไรตาเธอเหลือกเหลือกแล้วไม่เห็นเหรอว่ามีนักวิชาการบางคนเขาบอกว่าอีตาเหลือกแล้วเขาวิเคราะห์นะหนึ่งติดยาเสพติดเป็นเวลานานอย่างนี้อย่างนั้นแซนฉันถามเธอตรงๆเธอเป็นคนเล่นยาเหรอ
เขาไม่รู้จักโบท็อกซ์เหรอคะอาจารย์ คือบางทีเราก็ไม่โบท็อกซ์แบบเกินขนาดแบบโบท็อกซ์เยอะเกินไปเหรอแล้วมันก็ตึงหมดเลยนี่มันเริ่มคลี่คลายลงมาบ้าง
เหรอ
ไม่ค่ะคือนักวิชาการที่ออกมา
ว่าติดยาเสพติดเป็นเวลานานเกินขนาดอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกินขนาดตายไปนานแล้วอาจารย์เนาะคือเขาต้องดูความรู้ความเชี่ยวชาญตัวเองใหม่ด้วยว่าแบบมีความรู้ความเชี่ยวชาญจริงๆหรือเปล่ามานั่งวิจารณ์ คนอื่นแต่ว่ากับตัวเองอ่ะคือไม่ตรงอะไรเลยหนูต้องไปเรียนใหม่นะอืมคือหนูจะมานั่ง
เนี่ย เนี่ยไอการพูดจาแบบนี้ของเธอ มันทำให้คนเขาเกลียดปากเธอหรือเปล่าแซน
ไม่หรอกเราเราโดนคนอื่นด่าเราปกป้องตัวเราเองเนาะใครจะเกลียดเราเราก็แบบห้ามอะไรเขาไม่ได้หรอกแต่ว่าทีนี้เนี่ยคนที่แบบเป็นผู้รู้ผู้เห็นอะไรใดๆต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่ทราบข้อเท็จจริงแล้วรู้ว่าความเห็นเขาเนี่ยมีอิทธิพลต่อความคิดของสังคมเนี่ย มันควรที่จะออกมาให้ความรู้ความเห็นไหม ใช่มากล่าวหาคนอื่นแบบ อืม
แต่อันนี้ฉันก็มีความรู้สึกเป็นส่วนตัวของฉันนะบางทีการที่เอาองค์ความรู้ที่ตัวเองร่ำเรียนมาเสร็จแล้วมาวิพากษ์วิจารณ์คนวิพากษ์วิจารณ์แล้วต้องมีขอบเขต ถ้าสมมติมีใครคนหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์แซนแล้วแซนเป็นแบบนี้ก็พ่อพ่อแซนเป็นอย่างนั้นแม่แซนเป็นอย่างนี้ยังมามีความรู้สึกและลูกแซนก็เป็นอย่างนี้ยังมีความรู้สึกไม่ใช่ละคือคุณคุณจะตัดสินความผิดของคนเหมาโคตรเลยเหรอ
อืม
อันนี้อาจารย์ไม่รับ
เรียนทฤษฎีไหนมาเนาะ
อาจารย์ไม่รับตรงนี้อาจารย์ไม่รับอาจารย์คิดว่า เป็นกรรมเป็นวาระเป็นเรื่องเรื่องเป็นคนคน แล้วเด้นก็อยากจะบอกนะคะคนที่กระทำผิดวันนี้เด้นก็จะไม่กระหน่ำซ้ำเติมแต่เด้นจะมองว่าเธอผิดยังไงถ้าวันนี้แซนต้องเข้าคุกฉันก็จะไม่บอกสมน้ำหน้าแล้วนางแซนเข้าคุกอืมฉันไม่ใช่คนแบบนั้น แต่ฉันก็จะมองว่าแซนทำผิดยังไง ทำไมแซนยังไม่รับความผิดแซนต่อสู้จนกระทั่งศาลตัดสินและแซนต้องเข้าคุกอันนี้คือบทเรียนอย่างนั้นอย่างนี้เด้นมีความรู้สึกว่านี่คือบทเรียน
ค่ะ
ฉันจะไม่มีการซ้ำเติมและฉันจะไม่เอาความรู้และสิ่งที่ฉันมีมากระทืบซ้ำเติมเธอ โบราณคนไทยเขาบอกไม้ล้มข้ามได้นะคะ คนล้มห้ามข้ามค่ะ นะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตราบใดที่พระเจ้ายังให้ลมหายใจเธอ วันนี้เธอสำนึกพรุ่งนี้เธอก็อาจจะเป็นคนดีได้ถึงแม้จะลบล้างความชั่วความเลวที่ผ่านมาในอดีตไม่ได้แต่ความดีของเธอที่เพียรพยายามทำมันก็อาจจะเบาบางลงได้มันอยู่ที่จิตสำนึก instinct หรือสัญชาตในตัวคนแต่ละคนซึ่งมีมาแต่เกิดซึ่งเดียนคิดว่าสิ่งเหล่านี้เราให้กันไม่ได้มันเกิดมามันต้องมีอยู่ข้างใน ทีนี้สิ่งที่เดียนอยากถามหนูแซนต่อถ้าวันนี้ถ้าให้หนูพูดอะไรกับสังคมอธิบาย หนูอยากพูดอะไรบ้างไหมคะฉันไม่ให้คุณไปด่าเขานะ
ไม่กล้าอธิบายแล้วค่ะ ตอนนี้คือน้ำเชี่ยวไม่อยากเอาเรือไปขวางละใครอยากฟังอะไรอยากเชื่อตรงไหนตรงไหนฟังแล้วตื่นเต้นน่าติดตามมีความสุขที่การได้รับชมตรงนั้นก็ เอาที่สบายใจเลยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็พูดไปก็ยังไม่เป็นประโยชน์
แซน ว่าเธอได้คุยกับแม่บ้างไหม
อ๋อไม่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 ได้คุยค่ะกับคุณแม่
เหรอคะ
ใช่ค่ะแต่พี่ตุ๋ยเพิ่งคุยที่สามเพิ่งเจอ
เหรอ เหรอคะ
แม่ก็น่ารักเหมือนเดิมค่ะพี่ตุ๋ยบอกฝากความคิดถึงมาด้วย
เหรอคะแล้วฉันถามหน่อยสิคะทำไมเอ่อมีคนเอาคนที่อยู่บนเรือมาออกคลิปพูดผิดพูดถูกนั่นนี่นู่นฉันมีความรู้สึกว่ามีแต่คนจ้องจะจับผิดคนทุกคนหนูขานอนหลับกันไหมลูก
นอนหลับค่ะ
เหรอ
ใช่ทำไมทำไมเขาไม่ไปไปจับผิดฝั่งนู้นบ้างเนาะ ทำไมทำไมประชาชนจับผิดฝั่งเดียวไม่ค่อยเข้าใจเลย
อ้าวเนี่ยพูดแบบนี้คนก็ต้องบอกว่าอีนี่ไม่สำนึกอ่ะ
ให้สำนึกให้สำนึกอะไรคะ ให้สำนึกเรื่องอะไรทุกวันนี้โดนเขาโดนเขากล่าวหาอยู่เปล่าๆเนี่ยเก็บกดเก็บกดนั่งลูบหัวลูบหาอยู่เนี่ยเก็บกดเก็บกดเก็บกดแบบนี้ค่ะ
อืม
ใช่
นี่ก็มีความรู้สึกนะคะหนูคงต้องใช้ความอดทนมากๆนะคะแต่ยังไงก็ตามแซนคะฉันขอพูดกับหนูตรงๆนะฉันยังไม่เชื่อ
ค่ะ ค่ะ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ว่าหนู ไม่เชื่อ จนกว่าจะได้ฟังคำตัดสินของศาลและความจริงจะปรากฏ ฉันจะไม่เชื่อเธอว่าเธอ ไม่ได้ผิด จนกว่าฉันจะรอคำตัดสินของศาลเธอว่าฉันผิดไหมที่ฉันคิดแบบนี้กับเธอ
ไม่ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
อาจารย์พูดกับหนูตรงๆฉันไม่อวยหนูด้วยฉันจะรอดูถ้าวันนี้หนูพูดทุกอย่างและผลออกมาตามปากของหนูหนูจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือแต่ถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้ผลการตัดสินออกมาหนูวันนี้หนูโกหกหมดเลย แม่ว่าหนูต้องรับกรรมและรับสิ่งที่หนูกระทำนะลูกนะ
ได้ค่ะ
นะคะอาจารย์ถามนิดนึงค่ะถ้าสมมติเรานั่งคุยกันสองคนนะคะ โมอยู่ตรงนี้ หนูจะพูดอะไรกับโมไหมคะ
ไม่กล้าพูดแล้วค่ะพูดอะไรเดี๋ยวก็โดนสังคมด่าอีก พูดปากพูดอะไรถึงเพื่อนก็ไม่ได้หรอกค่ะเดี๋ยวโดนใช่
เหรอ
ไม่เดี๋ยวตอนนี้ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเลยอาจารย์
อืมแต่ยังไงก็ตามนะคะอาจารย์ก็ อยากขอยืมคำพูดที่เคยพูดในอดีตในรายการนะ กฎหมายจะเป็นยังไง ผลการตัดสินจะเป็นยังไง เดียนก็ยังไม่รู้อะค่ะ แต่ทั้งทั้งหมดนะคะเดียนก็ยังเชื่อค่ะมันคงยังมีกฎแห่งกรรมมันจะไปทางไหนเดียนก็ไม่รู้เดียนในฐานะที่เคยเจอแซนเคยรู้จักกันนะ เดียนก็ยังไม่ตัดสินว่าหนูเป็นฆาตกรหรือเปล่าฉันไม่เกี่ยว
ค่ะ
ฉันเป็นคนนอกที่อยู่ไกลๆ ฉันก็นั่งมองแล้วก็เห็นทุกอย่างเป็นเหมือนกระจกเป็นบทเรียน
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งหนูพลาดฉันก็จะจดจำไว้ว่าฉันต้องไม่ทำตัวแบบหนู ถูกไหมคะแต่ถ้าวันหนึ่งหนูแคล้วคลาดปลอดภัยฉันก็คงจะส่งกำลังใจให้อืม ดีไหมคะ
ขอบคุณ
แม่ไม่ได้ถึงกับเป็นคนเลวร้ายใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่
เพราะว่าฉันเองฉันก็โดนหนัก และฉันก็ขอบอกกับหนูเลยนะคะว่าเอ่อเรื่องที่ฉันสัมภาษณ์หนูมันไม่เกี่ยวข้องกับกรรมเวรที่แม่กำลังรับอยู่ตรงนี้มันอาจจะเป็นผลของการกระทำจากส่วนอื่นๆของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เองไม่เกี่ยวกับแซนและไม่เกี่ยวกับคดีพวกนี้ค่ะเน้นอยากให้สังคมรับรู้แล้วก็ไม่อยากเห็นใครเอาตัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้กับเรื่องนั้นจนกระทั่งอาจารย์เกิดความเสียหายวันนี้ฉันเข้าใจแล้วนะว่าวันที่สังคมมันเทเข้ามาใส่แล้วมันเปิดช่องโหว่ให้คนอื่นเข้ามาผสมลงได้นั้นมันเจ็บปวดมากโซเชียลมีเดียเป็นอะไรที่น่ากลัวมากค่ะ
ค่ะ
นะคะแซนทานข้าวยัง
ยังเลยค่ะอ๋อฉันมีเรื่องจะถามอาจารย์อีกหนึ่งเรื่องคือว่าแล้วผู้ชายอดีตสสเนี่ยอาจารย์สนิทกับเขาไหมคะทำไมเขาพูดเยอะจังเลย
อ่ะ แซน
ทำไมเขาพูดเยอะจังเลยคะ
เธอไม่ต้องมาอาศัยให้ฉันตอบเพื่อที่ให้ฉันน่ะไปว่าคนอื่นไปแขวะคนอื่น
ไม่ใช่ค่ะอยากทราบเฉยๆข้อเท็จจริง
ฉัน แซน แม่มีหน้าที่ด่าแม่ก็จะด่าเองแต่แซนไม่ต้องมาเขี่ยฉันหรอกเอาเรื่องของมึงมาให้รอดสักก่อนเถอะเธอก็โดนเหมือนกันก็โดนจากคนเดียวกันไม่ใช่หรอ ใช่ไหมแต่วันนี้คงจะเงิบไปแล้วล่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะฉันยืนยันมันไม่เกี่ยว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดโกหก
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมคะโกหกค่ะเขาโกหกค่ะโอเคนะแซน
โอเคค่ะอาจารย์
แล้วเดี๋ยวแม่ขอคุยกับคนอื่นนะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ก็กลัวทัวร์ลงไม่ใช่คุยกับหนูแต่พรุ่งนี้แม่โดนด่าหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์แล้วเดี๋ยวไปกันค่ะ
มาขอบคุณค่ะค่ะ take care นะลูกนะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ